สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกับพี่บิ๊ก ที ที Scooter อีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะมีคอนเทนต์มา ให้เพื่อนๆที่ขี่ New Vespa ทุกคนนะครับ ในเรื่องการดูแลรถนะครับ ข้างหลังผมเนี่ยตอนนี้มันจะเป็นรุ่น แอล เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า นะครับ ตัวใหม่เลยไฟ แอล อี ดี เลยนะครับ ตัวปัจจุบันเลย แต่คันนี้ ปัญหาคือว่า ไม่ได้ดูแลเรื่องน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องเนี่ยปล่อยให้มันมีการขาดนะครับ ก็อาการจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูคันนี้ตอนแรกเขาบอกรถเขาไม่มีกำลังแล้ววิ่งไม่ไม่ออกเสียงเครื่องดังแปลกๆเนี่ยเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลซึ่งจริงๆไม่ได้เยอะมาก อ่าตรงด้านนี้นะครับจะมีไฟรูปการน้ำมันเครื่องโชว์แต่ซึ่งปกติมันจะโชว์อยู่แล้วเวลาสตาร์ทอะไรเรียบร้อยมันต้องดับหมดนะครับอ่าคันนี้เดี๋ยวเราลองฟังดูเสียงนะครับ เสียงตอนแรกมันขี่มาได้แหละแต่ทีนี้มันคง หมดพลังเรียบร้อย มีควันออก เรียบร้อยนะครับเสียงคือเสียงเครื่องเขาขี่มานะคันนี้ไม่ได้ยกมานะ เดี๋ยวให้ดูก้านวัดน้ำมันเครื่อง คือการน้ำมันเครื่องอ่ะขึ้นมานานแล้วลูกค้าไม่ไม่ไม่รู้ไม่ทราบ นี่ขนาดสตาร์ทนะครับน้ำมันเครื่องยังไม่ตีขึ้นมาเลย ถ้าเราไม่ได้เช็คน้ำมันเครื่องไม่ได้ดูเลย ไม่ได้ดูเลยว่าน้ำมันเครื่องอ่ะมัน ขาดหรือมัน ร่องไปหรือมันแห้งความเสียหายที่เกิดจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมไป เรามาดูกันว่าคันนี้สภาพภายในเครื่องเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่า มาดูสิ่งแรกที่เราเห็นได้ชัดเจนก่อนเลยนะครับคือน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องปกติเวสป้าจะมีน้ำมันเครื่องอยู่ในห้องเครื่องกี่ลิตรครับ
ประมาณลิตรลิตรครึ่งครับ
ประมาณนะ
ประมาณประมาณ
ลิตรลิตรกว่า
ลิตรกว่าๆอาจจะไม่ถึงครึ่งประมาณนี้หนึ่งจุดสาม
หนึ่งจุดสามอ่า แต่คันนี้น้ำมันเครื่องออกมาน่าจะมีอยู่ประมาณร้อยซีซีนะครับ
นี่ไม่ได้ถ่ายทิ้งเลยนะ
ช่างโอ๊ตครับ
ครับ
สิ่งที่เสียหายกับเครื่องรถคันนี้มีอะไรบ้างครับผม
ข้อเหวี่ยงอะครับ
ครับ
ข้อเหวี่ยงตัวนี้ ตัวนี้ล็อกแล้วก็คือก้านล็อก เพราะว่าน้ำมันเครื่องแห้งจะสังเกตเห็นรอยไหม้อ่านี่คือรอยไหม้ เนี่ยครับรอยไหม้ น้ำมันเครื่องแห้งเนี่ยมันจะก็ถ้าเกิดเขาเรียกความรู้สึกมันก็จะกึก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 พอเวลาสตาร์ทเครื่องมันก็จะดังชาร์ปตัวข้อเหวี่ยงตรงนี้มันละลายไปแล้ว
อ่า อ่า
ใช่ครับแล้วก็ส่วนที่สองเลยก็จะเป็นเขาเรียกชาร์ปชาร์ปตรงด้านนี้ เป็นรอย นะครับมันจะเป็นทั้งซ้ายและขวา นี่ครับ
ก็คือจะเป็นรอย
ใช่ครับใช่
นะครับ พอเกิดรอยขึ้นมาแล้วทำไมมันถึงใช้งานไม่ได้ครับ ถ้าเกิดมีรอยขึ้นมา
ถ้าเกิดมันมันถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้ครับ แต่ว่ามันจะมีเสียงดังขึ้น
อืม
เท่านั้นเองใช่ครับ
ถามแบบคนไม่รู้นะว่าทำไมอ้าวมีรอยมีรอยก็ยังใช้ได้นี่
ก็ใช้ไอ้ใช้ใช้ได้ครับ แต่ว่ามันไม่ดีต่อเครื่องยนต์ แล้วก็เขาเรียกว่ามันสึกตรงเขาเรียกว่าฟิล์มหน้าฟิล์มของมันอะชาร์ปมันจะมีหน้าฟิล์มที่ว่าลื่นๆ ใช่ครับ ตอนนี้มันสึกไปแล้วมันก็คือมันเข้าเนื้อไปแล้ว ลูกสูบก็จะถามว่ามีรอยไหมมีมีบ้างเล็กน้อย เพราะว่ามันมันเริ่มได้กินลูกไปแล้ว เพราะว่าข้อมันหลวม
อ่า อ่า เพื่อความสมบูรณ์ยังไง
ใช่เพื่อความสมบูรณ์เราก็ต้องจัดเปลี่ยนลูกใหม่ให้ลูกค้าครับ
ครับ เสื้อสูบเป็นไงบ้างครับ
เสื้อสูบก็เป็นรอย เพราะน้ำมันเครื่องไม่มีมันจะแห้งก่อนเลยก็คือตรงนี้ใต้ ถ้าเกิดมองด้วยตาเปล่าอาจจะเห็นแต่ไม่รู้ว่าจะผ่านกล้องแล้วจะเห็นชัดหรือเปล่านะ
อ่า ก็คือจะมีรอยเกิดขึ้นในกระบอกสูบนะครับ
ใช่ครับ อันนี้เพื่อความชัวร์เราก็จะจัดทำให้ลูกค้าใหม่ไปเลย
อ่า ครับต่อมาฝาสูบเป็นไงบ้างครับอ่าด้านวาล์ว
นะครับผม ก็นะครับตามสภาพเลยดูหัวเทียน ดูหัวเทียนน่าจะรู้นะครับ แล้วก็วาล์วนี่มีคราบ เอ่อซึมของน้ำมันเครื่องออกมาเล็กน้อย ก็รั่ว เราก็จะทำการบดแล้วก็เปลี่ยนซีลก้านวาล์วทำความสะอาดฝานี้ใหม่หมดเลย นะครับ นี่แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือแคม แคมกับกระเดื่องที่ลูกค้า น่าจะเป็นรอยเห็นไหมครับ มันจะเห็น
อ่าฮะ
อ่าใช่อันนี้เห็นชัดเลย
เห็นชัดเลย
อันนี้คือสาเหตุน้ำมันเครื่องแห้ง นะครับ นี่ทั้งไอดีทั้งไอเสียเลย roller เป็นรอย นะครับ ถ้าจะ ให้ดีเลยก็ควรที่จะเปลี่ยนแต่ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกรุ่นตีนเป็ดพวกนี้มันจะใช้ไม่ได้ ครับ แต่อันนี้เป็น roller มันสามารถใช้งานได้ต่อ เราแค่ทำความสะอาดแล้วก็ประกอบเข้าไปใหม่ ทำค่า clearance ใหม่ทุกอย่าง ของเครื่องยนต์
ครับ แล้วมีโซนอื่นเป็นไงบ้างครับคันนี้ชุดไฟเป็นไงบ้างครับ
ส่วน อ่ามัดไฟ
ชุดมัดไฟ
มัดไฟใช้ได้ครับ ไม่ไม่ยังไม่ไหม้ ยังยังมีเขาเรียกยังดีอยู่ยังไม่เป็นไร นะครับ ถ้าเกิดมันไหม้มันจะมีตรงนี้ส่วนมากตรงนี้จะไหม้ก่อนไหม้ตามนี้หนึ่งสองแล้วก็จะไหม้หมดเลย อันนี้ยังใช้ได้อยู่
อืม
โอเคอยู่ครับ ยังถือว่าโอเคอยู่
นะครับ อันนี้รถก็จะวิ่งได้กลับมาเป็นปกติเลยไหมครับช่าง
ปกติเลยครับ อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามที่ของศูนย์ อาจจะได้อยู่ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆเนี่ย คือต้องเบิกใหม่ทุกชิ้นเลย อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนอ่าแต่อันนี้รถมันมีการใช้งานอะไรส่วนต่างๆ
อืม
มันได้สึกหล่อไปแล้วบ้างตามการใช้งานครับ ก็อันนี้เราก็ มันใช้ได้อยู่แล้วก็เอาเปลี่ยนที่มันเสียก่อนดีกว่า
โอเค
ครับผม
ได้ครับ เดี๋ยวไง เดี๋ยวรอ ตัวอะไหล่มาพร้อมแล้วเดี๋ยวรอถ่ายตอนประกอบนะครับ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวจะลองดูกันนะครับผม ตอนนี้เราก็จัดเตรียมของที่จะใส่กับ แอล เอ็กซ์ คันสีแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ ในคันที่เครื่องมีปัญหานะ มีอะไรบ้างครับช่างโอ๊ต
ครับผมก็มีตามนี้เลยตามที่เห็นเลยครับผมหลักๆเลยก็จะมีข้อเหวี่ยงนะ
ข้อเหวี่ยงข้อเหวี่ยงที่เราเปลี่ยนเพราะว่า
เอ่อข้อเหวี่ยงของเดิมของลูกค้าครับคือก้านมันตายแล้วเราก็เลยจะต้องเปลี่ยนใหม่กับชาร์ปเปลี่ยนคู่กันเลย
อืม ชาร์ปชาร์ปก็คือมันจะอยู่ใน
ข้อตรงนี้ครับ
อ่า จะอยู่จะอยู่กับข้อเหวี่ยงต่อมาก็
อ่า ใน ส่วนของเสื้อสูบตัวนี้จะเป็นของหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับลูกค้าเขาได้สั่งเพิ่มอัพซีซีมาเราก็เลยจัดของหนึ่งร้อยห้าสิบใส่ด้วยกันเลย
อ่า ครับ อันนี้ก็คือเป็นเสื้อ
ครับผม เสื้อแท้ของศูนย์ครับเดิมๆศูนย์เลย
เสื้อเดิมศูนย์ลูกเดิมศูนย์ก็คือเป็นร้อยห้าสิบก็คือลดเป็นร้อยยี่สิบห้ามาอยู่แล้ว
ใช่ครับลูกเดิม
แล้วเราเอาตรงนี้เข้าไปใส่ก็คือได้ใช้ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช้ได้เหมือนกันครับเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบซีซี
ในส่วนฝาสูบต้องทำอะไรไหมครับ
ฝาใช้ของเดิมหมดเลยครับเปลี่ยนแค่ซีลก้านวาล์วครับผมแล้วก็ทำความสะอาดฝาใหม่อะไรประมาณนี้
อ่า
ครับผมลิ้นก็ใช้ลิ้นเดิมเราก็ไม่ได้เปลี่ยนหัวฉีดด้วยอะไรด้วยแค่เปลี่ยนกระบอกสูบใหญ่ขึ้นเท่านั้นเอง
อืม ครับ ที่เห็นตรงนี้มีอะไรต่อครับ
ก็จะมีพวกชุดประเก็นทั้งคันเลยครับผมก็จะมีตั้งแต่เอ่อประเก็นอ่างน้ำมันเครื่องประเก็นฝาประเก็นตีนประเก็นฝาจานไฟแล้วก็ประเก็นแข็งกลาง
เปลี่ยนประเก็นทั้งหมดเลย
ใช่ครับแล้วก็หัวเทียนกับไส้กรองอากาศเราก็เปลี่ยนเลยผ่าเครื่องใหม่เราก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยอะไรด้วยทั้ง
น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายของเหลวทั้งหมด
ใช่ครับของเหลวทั้งหมดคือเริ่มเริ่มเริ่มต้นศูนย์ใหม่เลยครับ
นะครับ โอเค
ครับผม
ก็เดี๋ยวทั้งหมดนี้ช่างโอ๊ตจะเป็นคนประกอบนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะไปเดี๋ยวผมไปตั้งกล้องให้ดูว่าช่างโอ๊ตประกอบยังไงบ้างครับเดี๋ยวรถเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้าง ไปชมกันครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเจ้า แอล เอ็กซ์ สีแดง นะครับผมที่เครื่องมีปัญหา อ่า ตอนนี้เราได้ประกอบกลับเข้าไปเรียบร้อยหมดแล้ว โดยการที่คันนี้อัพสเต็ปเครื่องเป็นลูก หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เงียบๆ นุ่มๆ เหมือนใหม่เลยนะครับ คันนี้ก็เป็น ลักษณะการทำแบบรถ standard นะครับ อ่าไม่ได้มีการ modify อะไรเยอะแค่ขยายความจุของลูกสูบขึ้นมานะครับ ก็แบบที่ผมบอกครับรถเวสป้าก็คือค่อนข้างกินน้ำมันเครื่องนิดนึงแต่ว่าดูแลอย่างดี โดยการที่เราอะเช็คน้ำมันเครื่องนะครับทุกๆพันโลหรือว่าถ้าไม่ค่อยได้ใช้รถก็ทุกเดือนนะครับ อ่าดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องขึ้นมาดูนะครับแล้วก็เช็คระดับดูถ้าขาดก็แค่เติมนะครับ ใช่ยังไงก็ทนแน่นอนถ้าน้ำมันเครื่องไม่แห้งคันนี้คือน้ำมันเครื่องแห้ง ขาดการดูแลรักษานะครับผมก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ค่าใช้จ่ายก็จะเยอะหน่อยนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆดูแลรถนะครับหรือว่ามีปัญหาอะไรก็โทรเข้ามาหรือ inbox เข้ามาสอบถามผมได้เลยนะครับ ttscooterservice ยินดีให้บริการนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับผมขอบคุณมากครับบ๊ายบาย